โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม โอเค ล้มเรียบร้อย
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการได้เป็นตำรวจในเกม GTA V นั่นเองนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 338 แล้วนั่นเองนะครับเย้โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับนะครับตำรวจนะครับ RoboCop กันอีกเช่นเคยนะครับกับตำรวจนะครับแห่งโลกอนาคตนั่นเองนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่คิดว่านะครับ จะใช้นะครับปืนลูกซองนะครับทั้งคลิปเลยนะครับนี่ปืนลูกซองอันนี้เลยนะทั้งคลิปเลยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเก็บลูกซองก่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงกว่าแล้วนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปขับรถนะครับลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยกันดีกว่านะครับนี่โอเคช่วงนี้เราก็จะอยู่นะครับในช่วงนะครับโลกอนาคตนั่นเองนะครับนี่ โอเควันนี้เราก็มาเข้าเวรนะที่มิชชั่นโลนะครับ พอออกมานะครับโอ้โหสิ่งก่อสร้างนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับดูดิอลังการมากเลยนะเนี่ย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นรถยานอวกาศอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับดูดิโอ้โห สำหรับนะครับรถที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คู่หูคู่ใจนะครับของตำรวจ RoboCop เลยนะครับนี่ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ1 2 3นี่ ว้าวโคตรเฟี้ยวว่ะดูดินะครับ โอเคก็จะมีตาโลโก้นะครับ Police ด้วยนะดูดิโอ้โห แล้วก็รู้สึกว่าล้อนี่คือแบบว่าจะยื่นนะออกมานิดนึงด้วยนะครับเห็นโซ่ด้วยนะแล้วดูท่อดิโอ้โหท่อ2ใบเลยนะครับ มีเป็นลายคาร์บอนเคปล่าด้วยนะ โอเคไปแล้วก็ขึ้นรถกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าน้ำมันรถก็ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟไซเรนนะครับนี่เดี๋ยวพี่ทำการเปิดให้ดูนะครับ1 2 3
Attention all units. We have an assault with a deadly weapon in La Mesa. Gunfire reported.
โอเคครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับยังไงดีเนี่ย โอเคยังไม่รับละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนนี่เป็นไงโอ้โหโคตรแรงคุณผู้ชมแรงจัดๆเลยนะครับแล้วก็ น้ำมันรถเนี่ย ลดอย่างไวนะครับเพราะว่ารถมันแรงจัดไง โอเคเดี๋ยวทำการเติมน้ำมันตรงปั๊มนี้ก่อนเลย โอเคครับตอนนี้หลอดน้ำมันก็กำลังขึ้นนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ด โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบด้านหน้าหน่อยละกันนะครับ นี่เลย โอเค ทำไมผู้ชายคนนั้นเขาเดินแปลกๆวะน่ะ
Attention all units, a kidnapping in Mission Row. Shots fired.
โอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับมีเหตุ shot fire นะครับโอเคครับรับทราบ โอเคเราก็ทำการรับเรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ทางด้านหลังของเราเลยนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันอยู่ด้านในตรงนี้แล้วคือจะเข้ายังไงวะเนี่ย <laughs> กำแพงมันปิดหมดเลยอ๋อนี่ไงนี่ไง โอเคเข้าได้อยู่นะครับขอทางหน่อยนะครับ โอเค homeless เยอะมากเลยอ่ะโว้โว้โว้ตอนนี้เราเจอเขาแล้วนะครับ โอเครีบลงจากรถดีกว่าทำการใช้ปืนลูกซองนะครับโอเคครับทุกคนทุกคนรีบออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ โอเคคนที่อยู่บนรถอะลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ รบกวนลงจากรถด้วย อุ้ยเหมียวเหมียวไอเหมียวลงไปไอเหมียวเดี๋ยวโดนลูกหลง โอเคยิงยางเอาไว้ก่อนนะครับ โอเคชูมือขึ้นให้เห็นด้วยนะครับอยู่เฉยเอาไว้ โอเคครับยางแตก4เส้นแล้วนะครับ reload ก่อน โอเคลงมา
You're surrounded, asshole!
โอเคครับนอนลงไปนอนลงไปโอเคเพื่อนเดี๋ยวช่วยทำการจับอีกคนด้วยนะในรถอ่ะ โอเคครับขออนุญาตการใส่กุญแจมือนะครับ
You're not going anywhere!
โอเคแล้วก็คนที่อยู่ในรถอ่ะ เฮ้คุณ โอเคครับ ดูเหมือนว่าคนนี้เขาน่าจะโดนลักพาตัวมาเหรอโอ้แล้วทำไมเขาเดินแปลกๆวะเนี่ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการค้นตัวคนนี้ก่อนเลย โอ้โหรถสภาพดูไม่ได้เลยเนี่ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการคุมตัวนะครับพาไปไว้ตรงนู้นก่อน โอเคเพื่อนขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยเหลือเมื่อกี้อ่ะ โอเคแล้วก็ทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการค้นตัวกันด้วยนะครับเดี๋ยวดูหน่อยซินะครับในตัวมีของผิดกฎหมายซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่านะครับ โอเคมีเทปปิดกล่องแล้วก็มีบุหรี่เนาะ
All units, terrorist activity in Mission Row.
โอเคครับ
Multiple officers down, gunshots reported, code 99, all units respond.
เดี๋ยวช่วย หันมาด้วยนะครับแล้วก็ ทำการ เป่าด้วยนะครับ แรงๆเลยนะครับ1 2 3 โอเคครับ 0% แล้วก็ทำการทดสอบสารเสพติดกันด้วยนะครับ เมื่อกี้เราทำการทดสอบสารแอลกอฮอล์ไปแล้วไม่เจอนะครับ โอเคครับผลก็เป็นลบนะครับเดี๋ยวเราไปทำการค้นรถก่อนละกันเนาะ โอเคดูหน่อยซิในรถซุกซ่อนอะไรเอาไว้หรือเปล่า โอเคครับก็ไม่เจออะไรเลยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเรียกรถยกเลยละกันนะแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถขนาดใหญ่มารับรถ SUV ด้วยนะครับ
Flatbed, assistance required in Mission Row.
โอเคครับแล้วก็ส่วนคุณเนี่ยนะครับเราก็เดี๋ยวทำการบันทึกคดีก่อนเลย เดี๋ยวให้เพื่อนไปบันทึกคดีดีกว่านะเดี๋ยวเราทำการพาตัวไปไว้ด้านนอกก่อน โอเค เพราะว่า เพื่อนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาด้านในได้นะครับเพราะว่ามันมีกำแพงสูงนะครับ
I could be funnier if I wanted to.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวพามาไว้ตรงนี้ก่อนเลย แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถรับส่งผู้ ต้องหามาที่เกิดเหตุด้วย
Attention all units, we have an assault with a
นะครับ
But it's
deadly weapon in Mission Row. Shots fired.
maybe sometime next week.
โอเคเราก็ทำการเรียกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการนั่งคุกเข่าไปก่อนนะครับ โอเคเพื่อนทางนี้เลยครับมาเร็วมาเร็ว โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเอารถมอเตอร์ไซค์เรากันดีกว่า
Time for your good deed of the day.
หลบไปครับหลบไปครับขอทางนู้นนะครับตรงนี้มันออกได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคตรงนี้ออกได้อยู่นะครับ ไปแล้วก็ขับรถนะครับลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยกันต่อนะครับ
At Strawberry 24/7 Market. Respond code 3.
โอเคครับรับทราบ แล้วก็รับภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่ามีเหตุการณ์ปล้นนะครับ โอเคไปแล้วก็รีบไปกันดีกว่านะครับโอ้โหอุ้ย อุ้ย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 แรงแรงมากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าดูในมุมมองแบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับเปลี่ยน โอเคนั่นไงคนร้ายอยู่ด้านในโว้โว้คนร้ายมีอาวุธปืนด้วยนะครับทิ้งปืนทิ้งปืน ทิ้งปืน โว้โว้ทิ้งปืน โอเคครับคนร้ายยิงต่อสู้นะครับเปลี่ยน โอเค หยุดหยุด โอเคยิงทิ้งเลยนะครับทั้งสองคนนะครับ โอ้โหนี่ไง อาวุธปืนของคนร้ายนะครับอ่ะแล้วก็เก็บก่อนเลย โอเคแล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับที่น่าจะใส่เงินเอาไว้อยู่นะครับ โอเค reload โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการกั้นพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นจุดเกิดเหตุนะครับ โอเคแล้วก็ทำการใส่กุญแจมือเอาไว้ก่อนเลย เฮ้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 แกวิ่งไปได้ยังไงวะเมื่อกี้แกล้ม <laughs> อย่าบอกนะว่ามันบั๊กอะให้ตายสิ โอ้โห อยู่ๆก็วิ่งไปเลยนะครับ ทำการเรียกรถพยาบาลเลยแล้วกันเนาะแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถพยาบาลเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับมี ผู้ต้องสงสัยนะครับถูกยิงนะครับได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับเปลี่ยน
Ambulance. Assistance required in, Strawberry.
โอเคครับตอนนี้รถพยาบาลอยู่นู่นนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่คิดว่าน่าจะกั้นพื้นที่ด้วยละกันเนาะ โอเคเราก็จะกั้นแบบไหนดีอ่ะ กั้นง่ายๆแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้เลย โอเคครับคุณหมอครับทางนี้เลยครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณหมอนะครับจะทำการปั๊มนะครับหัวใจนะครับไอ้ชายเสื้อฟ้าได้หรือเปล่านะครับไอ้โจรกระจอกนะครับ โอเคครับดูเหมือนว่าคุณหมอนะทำการปั๊มหัวใจเขาได้นะครับก็เดี๋ยวน่าจะทำการพาตัวนะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าหายดีแล้วเนี่ยเราก็จะทำการดำเนินคดีเขาต่อนั่นเองนะครับ โอเค โดนลูกซองนะครับยิงไปหลายนัดเลยนะฮะรูพุนเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ส่วนที่กั้นเราก็พี่คิดว่าเคลียร์ออกเลยละกันเนาะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับ โอเคคุณหมอครับอย่าลืมไปดูไอ้คนนั้นด้วยนะอีกหนึ่งคนนะครับ นี่เลย
I'm here. It's gonna be okay.
Activity in Strawberry. Multiple officers down.
You didn't get here in time.
Gunshots reported. Code 99. All units respond.
โอเคครับรับทราบตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับ
Time. There's always
โอเคแล้วก็รับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าคนนี้นะครับไม่สามารถ มีชีวิตต่อได้นะครับแล้วก็ทำการเรียกรถเก็บศพด้วยนะครับ
Assistance required in Strawberry.
โอเคไปแล้วก็รีบไปจุดเกิดเหตุดีกว่านะครับที่เรารับภารกิจเอาไว้นะครับไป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  หลบไปครับขอทางด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ตอนนี้เราพบนะครับคนร้าย2คนนะครับมีอาวุธปืนกลหนักด้วยนะครับเปลี่ยน นี่ไง โอเคครับดูเหมือนว่าอีกคนนึงนะครับตายไปแล้วนะครับ โอ้ยนี่ไงเขาทำการทิ้งอาวุธปืนเอาไว้นะครับปืนกลหนักด้วยโอเคเราก็เก็บเลย ทำการวิ่งไล่ตามจับเขากันนะครับเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด โอเค ปืนที่เราเก็บมาได้นะครับเป็นปืนนี่เหรอเนี่ยโอ้ย หยุดหยุด โอ้โหแรงจัดเลยมึงมามึงมาแบบนี้แหละโอ้โหที่ต้องการมาเลยมาเลยหยุด โอ้นี่ไงโดนเซอะเซอะสิ
I will use this. Get your hands up.
โอเค เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ล้มยังไม่ล้ม โอเค ล้มเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าผู้ก่อการร้ายนะครับทั้งสองคนนะครับก็โดนยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการค้นร่างกายเขาหน่อยละกันเนาะ
Citizens report a possible 211 at Strawberry 24/7 Market. Units respond code 3.
โอเคครับก็มีหลอดนะครับผงสีน้ำตาลนะครับน่าจะเป็นผงอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผงสารเสพติดหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถ ambulance นะครับเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Ambulance, assistance required in Strawberry.
ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ารถพยาบาลมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โห โอเคอ่ะไปไหนแล้ววะ
On Olympic Freeway. Multiple officers down. Gunshots reported. All units respond code 99.
โอเคครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจนะครับเด้งเข้ามารัวๆเลยนะครับ โอเคไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ฮึบ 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 ฮึบโอ้โหปั๊มใหญ่เลยนะครับโอเคครับดูเหมือนว่าสามารถปั๊มหัวใจเขาได้นะครับทำการ CPR สำเร็จนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูคนร้ายนะครับอีกหนึ่งจุดกันดีกว่านะ รถเราก็จอดอยู่สักไกลเลย
I say we go in blazing.
โอเคแล้วก็คนร้ายนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่มันตายกลางถนนนะครับ อยู่ไหนวะโอ้ดูเหมือนว่ามีประชาชนนะครับได้ ถูกยิงด้วยนะได้รับลูกหลงนะครับเดี๋ยวทำการเรียกรถพยาบาลด้วยละกันเนาะ
You still owe me a
แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถพยาบาลนะครับเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับเปลี่ยน
Ambulance, assistance required in Strawberry.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของเรากันเลยดีกว่า โอเคครับคุณหมอครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการไป CPR ดูแล ผู้หญิงเสื้อสีม่วงหน่อยนะครับโอเคไปแล้วก็ไปจากตรงนี้กันดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับในแผนที่มันขึ้นจุดสีเหลืองๆนะครับ โอเคอย่าบอกนะว่าอยู่ ด้านบนมอเตอร์เวย์อ่ะอ๋อหรือว่าคนนี้วะ น่าจะใช่นะ สวัสดีครับโอ้โห homeless นะครับโอ้ในมือเขาดื่มอะไรเนี่ย โอเคคุณ โอ้โหสภาพเรียบร้อย สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอดูบัตรประชาชนคุณหน่อยสิ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการค้นตัวกันด้วยนะครับ โอเคครับอ้าวเรียบร้อยนะครับมีเป็นถุงอะไรสักอย่างนะถุงเม็ดนะครับแล้วก็มียา3เม็ดที่ไม่ทราบชนิดนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการจับกุมเลยนะครับโอเคขอให้ทำการใส่กุญแจมือนะครับ
Citizens reporting a holdup at Bob Mullet Salon.
โอเคแล้วก็ เดี๋ยวพาตัวไปไว้ตรงด้านนอกก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเรียกกำลังเสริมนะครับให้เพื่อนรับตัวไปนะครับ
Respond code 3.
โอเคเมื่อกี้เราค้นตัวไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวทำการทดสอบสารเสพติดด้วยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวคุณช่วยหันมาด้วยนะครับแล้วก็ทำการทดสอบเครื่องนี้ด้วยนะครับ โอเคก็ไม่เจอนะครับแล้วก็การเรียกกำลังเสริมเลยนะครับแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถตำรวจนะครับที่ว่านะครับมารับตัวผู้ต้องสงสัยไปด้วยนะครับ1รายนะครับเปลี่ยน
Assistance required in Strawberry.
โอเคครับเดี๋ยวทำการนั่งคุกเข่าไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะไปทำการ พักนะครับออกรอบนะครับพักรอบนะสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเข้าเวรอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืนนั่นเองนะฮะ ไปกลับไปที่สน.เลย let's go
Attention all units, terrorist activity in Davis. Multiple officers down, shots fired, all units respond code 99.
หลบไป ครับหลบไปครับ โอ้โหแรงจัดเลยโอ้ยเกือบชนเสาไฟ <laughs> เกือบแล้วไง โอเคมอไซค์ล้มไอ้ตายสิอึ๊บอุ้ยมอไซค์ก็หนักเหลือเกิน อุ้ยอะไรระเบิดอะ อะไรระเบิดวะคุณผู้ชม โอ้ยมอไซค์โอ้ช่างแม่งแล้วกันนะครับเอาไว้แบบนั้นแล้วกัน โอเคไปเราก็เดี๋ยวไปออกเวรนะครับพักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเข้าเวรกันใหม่นะครับ โอ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็ทำการพักผ่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับชาร์จพลังเต็มที่แล้วนะครับชาร์จแบตเรียบร้อยไปแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับ โอเคโอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับกี่โมงแล้วเนี่ย โอเคครับ4 ทุ่มกว่าแล้วนะเหมือนเดิมเลยไปแล้วก็ไปขับรถลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยเอ้า what the fuck โอ้เพื่อนโอ้โหทางเดินมีให้เดินเยอะแยะนะครับไม่เดินนะฮะให้ตายสิ NPC ทำไมมันโง่ขนาดนี้วะเนี่ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาทำการตรวจสอบนะครับด้านนี้หน่อยละกันนะ โอ้ดูเหมือนว่ามีคนสูบกัญชาด้วยนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าสูบกัญชาหรือเปล่านะครับ นี่เลยโอ้โหควันเต็มรถเลยดูดิโอ้ยควันขโมงเลย
Citizens report a holdup at Little Seoul Ron Station.
โอเคแล้วก็ ทำการเข้าไปตรวจสอบเขาหน่อยกันดีกว่า
Units respond code 3.
ว้าวสวัสดีครับคุณ เฮ้คุณ โอเคครับรบกวนลงจากรถด้วยนะครับโอ้โห ให้ตายสิสภาพแบบนี้ สังเกตจากการนะครับมีความมึนเมาจากสารเสพติดนะครับตอบสนองช้านะครับเดี๋ยวผมขอดูบัตรประชาชนคุณหน่อยสิ โอเคครับขอด้วยนะครับ โอเคแล้วก็แจ้งตรวจสอบบุคคลด้วยนะครับ
Citizens report a possible 211 at Strawberry 24/7 Market.
โอเคแล้ว ก็ทำการค้นตัวเขากันนะครับ
Respond code 3.
โอเคครับก็มีกางเกงชั้นในนะครับแล้วก็มีหลอดอะไรสักอย่างนะ โอเคทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ โอเคครับทำการเป่าแรงๆเลยนะครับ1 2 3โอเค 0% แล้วก็ทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับ โว้วโว้วโว้วแกอยู่ตรงนี้เลย หยุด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  หยุด โอ้โห ไม่ยอมหยุดเลยนะครับแจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมเพิ่ม มาช่วยไล่ล่าผู้ต้องสงสัยด้วยนะครับเปลี่ยน
Backup needed in Mission Row.
โอเคเพื่อนไปเลยไป เลยโว้โว้โว้โอ้โหเกือบชน
Respond code 3.
โอเคครับแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขโมยรถมันจะขโมยรถหยุดหยุดหยุด โอเคเรียบร้อยนะครับโดนลูกซองยิงขานะครับ โอเคแล้วก็เก็บเงินเขาด้วยนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการใส่กุญแจมือก่อนเลยนะเบื้องต้นนะครับ ไอ้ตายสิคุณจะวิ่งหลบหนีทำไมวะเนี่ย แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถ ambulance นะครับเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Ambulance, assistance required in Strawberry.
โอเคครับคุณหมอครับทางนี้เลยครับ
Attention all units, we have an assault with a deadly weapon on Olympic Freeway. Shots fired.
Time is on our side.
โอเคตอนนี้คุณหมอก็ลงมาจากรถ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการ
Check for a heartbeat.
เริ่มนะครับตรวจสอบนะครับร่างกายผู้ชายคนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวทำการ CPR นะครับปั๊มหัวใจนะครับ โอเคครับการ CPR ล้มเหลว
I did everything within my power.
นะครับ อะไรวะเนี่ยแค่ยิงขานะครับถึงกับตายเลยเหรอโอ้ลีเชค
Why'd we even show up?
โอเคแล้วก็เรียกรถเก็บศพเลยนะครับ
Officers report a suspect resisting arrest in La Mesa.
แจ้งศูนย์ครับขอรถเก็บศพมาพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Assistance required in Mission Row.
โว้โว้โอ้โหคุณหมอเหยียบศพเลยเหรอโอ้โหศพกระเด้งกระดอนเลย เฮ้ย อีเจ๊เหยียบอีกคนนึงเหรอไปเลยครับไปเลยโอ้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 ศพเละหมดแล้วมั้งนะโอ้โอ้แขนหักหมดแล้ว <laughs> ไอ้ตายสิ แล้วรถเก็บศพเมื่อไหร่มันจะมาสักทีวะเนี่ย เราก็ไปจากตรงนี้แล้วกันเนาะ รถก็จอดอยู่สักไกลเลยนะครับ
All units, we've got dangerous driving in arrest on a popular street.
โอเคครับรับทราบ ตอนนี้ก็มีภารกิจเข้ามานะครับเป็นเหตุ pursuit นะครับเป็นเหตุไล่ล่านะครับแจ้งศูนย์ครับขอกำลังเสริม air support ด้วยนะครับเปลี่ยน
Attention all units, we've got units requesting helicopter support over Mission Row.
โอเคไปได้เวลาไล่ล่าคนร้ายแล้วนะครับ ไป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 ตอนนี้คนร้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งนู้นเลย หลบไปครับขวาทางนู้นนะครับ โอเคอย่าบอกนะว่าอยู่ด้านล่างอ่ะอ้าวอยู่ด้านล่างด้วยนะครับตรงนี้มันมีทางลงอยู่อ่ะเราก็ลงตรงนี้เลย โอเคครับตอนนี้ดูว่าคนร้ายนะครับเขายอมแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย ยอมง่ายเกินไปหรือเปล่า
Get the fuck down, police!
โอเคครับชุบขึ้นเอาไว้
Resist! LSPD! Give yourself up! Where you gonna go? What did you think was gonna happen?
โอเคในรถมีใครอีกไหมโอเคครับเคลียร์
You bastard!
โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนนำตัวไปเลยละกันเนาะ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวฝากตัวไปด้วยนะครับ
Assistance required in La Mesa.
โอเคแล้วก็ส่วนรถของเขาเนี่ยแล้วก็ทำการเรียกรถยกไปเลยละกันเนาะ แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งนะครับรถบรรทุกขนาดใหญ่มารับรถยนต์1คันด้วยนะครับ
Flatbed, assistance required on Olympic Freeway.
เพื่อนครับทางนี้เลยครับเลี้ยวมาได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคอ่ะช่วยเหลือเขาหน่อยละกัน โอเคครับไปแล้วก็ไปจากตรงนี้กันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรถนะครับ รับส่งนะครับนักโทษนั่นเองนะ ไปเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนโอเคขึ้นได้อยู่นะทางนี้ โอ้โหในท่อโคตรมืดเลย โอเคครับพี่คิดว่าน่าจะได้เวลานะครับที่เราเนี่ยจะไปเลิกงานแล้วก็ออกเวรกันแล้วนะครับไปไปไป let's go นะครับ กลับไปที่สน.มิชโลเหมือนเดิมกันดีกว่า โอเควันนี้เราก็โอ้โหยิงทั้งวันเลยนะใช้ปืนลูกซองนะครับ โอเค รอบนี้มอไซค์ไม่ล้มว่ะ โอเคไปเข้าไปด้านในกันนะครับ โอ้ยวันนี้นะครับตำรวจโรบคอปนะครับก็จับผู้ต้องสงสัยนะครับจับคนร้ายนะไปได้หลายคนเลยนะครับเดี๋ยวโรบคอปเนี่ยก็จะต้องไปออกเวรนะครับไป พักผ่อนแล้วก็
Attention all units, we've got dangerous driving in Mission Row.
ชาร์จพลังกันนั่นเองนะครับ โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นเป็นตำรวจนะครับโรบคอปนะครับใน EP นี้นั่นเองนะครับกับ EP ที่ 338 แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวส่วน EP หน้านะครับไม่รู้ว่าเราจะเล่นเป็นตำรวจแนวแบบไหนนะครับหรือว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ติดตามกันดูนะครับ EP หน้าเลยส่วนคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยที่น่ารักนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ